ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวที่เราสนใจกันครับ วันนี้เราจะย้อนไปดูเอ่อเหตุการณ์ที่ค่อนข้างสะเทือนขวัญที่ Ruby Ridge ในไอดาโฮปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ มีกระท่อมโดดเดี่ยวอยู่บนสันเขา และก็มีการปิดล้อมนานถึง สิบเอ็ด วันเลยนะครับ โดยเจ้าหน้าที่รัฐหลายร้อยนายปะทะกับครอบครัวครอบครัวเดียว
ค่ะ แล้วก็จบลงด้วยโศกนาฏกรรมมีการสูญเสียชีวิต ทั้งเด็กชายอายุแค่ สิบสี่ ปี ผู้หญิงที่ตอนนั้นอุ้มทารกอยู่ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่รัฐบาลกลางเสียชีวิตด้วยหนึ่งนายค่ะ
ครับ เรื่องนี้มันมีจุดเริ่มต้นมาจากครอบครัววีเวอร์ คือแรนดี้วีเวอร์อดีตทหารช่าง แล้วก็มีประเด็นเรื่องเออข้อหาเกี่ยวกับอาวุธปืน
ใช่ค่ะ แล้วก็บวกกับความผิดพลาดเรื่องวันขึ้นศาลซึ่งอันนี้กลายเป็นเหมือนชนวนสำคัญเลยนะคะ
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะมาลองแกะรอยดูว่า จากจุดเริ่มต้นที่ดูเหมือนเล็กน้อยเนี่ย มันบานปลายไปสู่โศกนาฏกรรมที่รุนแรงขนาดนั้นได้ยังไง เราจะมาดูกันถึงเอ่อความผิดพลาดต่างๆ การสื่อสารที่อาจจะล้มเหลว แล้วก็คำถามที่ตามมาเกี่ยวกับการใช้อำนาจรัฐด้วยนะครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ครอบครัววีเวอร์ก่อนเลยดีไหมครับว่า พวกเขาเป็นใครทำไมถึงไปเลือกใช้ชีวิตที่ดูเหมือนจะตัดขาดจากโลกภายนอกบนสันเขานั้นครับ
ค่ะ ก็คือแรนดี้วีเวอร์กับภรรยาคุณวิกกี้ เขาย้ายมาจากไอโอวาไปอยู่ทางตอนเหนือของไอดาโฮ ช่วงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะคะ เหตุผลหลักๆ ก็คือเขามองว่าเอ่อโลกภายนอกตอนนั้นมันเสื่อมทราม แล้วคุณวิกกี้เองก็มีความเชื่อส่วนตัวเรื่องวันสิ้นโลกด้วย แล้วก็อยากจะสอนหนังสือลูกๆเองที่บ้านหรือที่เรียกว่า homeschooling อะค่ะ
อ๋อครับ
การที่เขาย้ายไปอยู่ที่ห่างไกลขนาดนั้น ซื้อที่ดินสร้างกระท่อมอยู่เอง โดยไม่มีไฟฟ้าใช้เนี่ย มันก็เหมือนเป็นการแสดงเจตนงที่ชัดเจนนะคะ ว่าต้องการจะแยกตัวออกจากสังคมกระแสหลัก
ครับแต่ว่าการใช้ชีวิตแบบนั้นมันก็ไม่ได้สงบสุขอย่างที่คิดไว้ตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมครับ เริ่มมีปัญหาตั้งแต่เนิ่นๆเลย
ใช่ค่ะ เริ่มมีเรื่องกระทบกระทั่งอย่างเรื่องพิพาทที่ดินกับเพื่อนบ้านตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ แล้วค่ะ แม้ว่าตอนนั้นวีเวอร์จะชนะคดีไปนะคะ แต่เพื่อนบ้านคนนั้นก็เอ่อเหมือนกับว่าเขียนจดหมายไปกล่าวหาแบบเสียเสียหายหายๆส่งไปทั้ง เอฟ บี ไอ แล้วก็ Secret Service เลย
กล่าวหาร้ายแรงเลยเหรอครับ
ค่ะ กล่าวหาว่าวีเวอร์ขู่จะฆ่าบุคคลสำคัญ อย่างประธานาธิบดีพระสันตะปาปา อะไรแบบนั้นแหละค่ะ ซึ่งถึงแม้ว่าปี หนึ่งเก้าแปดห้า จะมีการสืบสวนแล้วไม่พบหลักฐาน ไม่มีการตั้งข้อหานะคะ แต่ว่าชื่อของวีเวอร์เนี่ย มันก็เข้าไปอยู่ในแฟ้มของทางการแล้ว แล้วก็ถูกมองไปในทางนั้นว่าเป็นพวกหัวรุนแรง อาจจะเชื่อมโยงกับกลุ่ม Aryan Nations ซึ่งเป็นกลุ่ม Neo-Nazi
อ๋อกลุ่มเชิดชูคนขาว
ใช่ค่ะ แม้ว่าตัววีเวอร์เองจะปฏิเสธก็ตามนะคะ
แล้วหน่วยงาน เอ ที เอฟ หรือสำนักงานแอลกอฮอล์ยาสูบและอาวุธปืนนี่เข้ามาเกี่ยวข้องในช่วงไหนครับ
เอ ที เอฟ เริ่มเข้ามาเกี่ยวข้องประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เก้าร้อยแปดสิบหก ค่ะ ผ่านทางสายลับคนหนึ่งที่แฝงตัวเข้าไปสืบเรื่องกลุ่ม Aryan Nations นี่แหละค่ะ แล้วก็ได้ติดต่อกับ Weaver หลายครั้งอยู่ จุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ น่าจะเป็นช่วงตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ค่ะ ตอนนั้น เอ ที เอฟ เขาอ้างว่า Weaver ขายปืนลูกซองให้สายลับไปสองกระบอก เป็นปืนที่ลำกล้องสั้นกว่าที่กฎหมายกำหนด
ผิดกฎหมายว่างั้นเถอะ
ค่ะ ซึ่งทาง Weaver เองก็แย้งนะคะว่าเขาถูกสายลับคนนั้นชักจูงให้ทำ ไม่ได้มีเจตนาจะทำผิดกฎหมายแต่แรก
แล้ว เอ ที เอฟ ก็พยายามจะใช้เรื่องนี้มาต่อรองกับ Weaver
ถูกต้องเลยค่ะ มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เอ ที เอฟ ก็พยายามกดดันเอาเรื่องคดีปืนนี่แหละค่ะ มาเป็นเครื่องต่อรองบีบให้วีเวอร์ยอมเป็นสายข่าวให้ในการสืบเรื่องกลุ่ม Aryan Nations
แต่ Weaver ไม่ยอม
ไม่ยอมค่ะ ปฏิเสธชัดเจนเลย มีคำพูดที่เขาบอกว่าไม่ยอมเป็นหนอนบ่อนไส้อะค่ะ พอได้ไม่ตามที่ต้องการ เอ ที เอฟ ก็เลยเดินหน้าฟ้องวีเวอร์ในข้อหาผลิตและครอบครองอาวุธผิดกฎหมาย
เหมือนกับว่าพอไม่ร่วมมือก็เลยโดนฟ้อง
ใช่ค่ะ แล้วที่แย่กว่านั้นคือ ตอนยื่นฟ้องเนี่ย เอ ที เอฟ ยังให้ข้อมูลที่ไม่จริงกับศาลด้วยนะคะ อ้างว่าวีเวอร์มีประวัติอาชญากรรมเป็นโจรปล้นธนาคารทั้งๆที่มันไม่เป็นความจริงเลย
โอ้โห เท่ากับว่าจุดเริ่มต้นของคดีนี้ มันก็มีข้อมูลที่ไม่ถูกต้องปนอยู่ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ และความผิดพลาดที่เอ่อเรียกว่าร้ายแรงมากๆ ก็ตามมาติด ๆ เลยค่ะ หลังจากที่วีเวอร์ถูกจับกุมในเดือนมกราคม หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง แล้วก็ได้รับการประกันตัวออกมาศาลก็กำหนดวันพิจารณาคดีเดิมคือ สิบเก้า กุมภาพันธ์
ครับ
แต่แล้วศาลก็เลื่อนวันพิจารณาคดีเป็นวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์
ปัญหาคือการแจ้งวันที่เลื่อนนี่เองใช่ไหมครับ เสมียนศาลแจ้งทนาย แต่ไม่ได้แจ้งวีเวอร์โดยตรง
ใช่ค่ะ และที่ซ้ำร้ายคือเจ้าหน้าที่คุมประพฤติเนี่ยกลับส่งจดหมายไปหาวีเวอร์แจ้งวันขึ้นศาลผิดไปเป็นวันที่ ยี่สิบ มีนาคมแทน
โอ้โห ผิดไปเป็นเดือนเลย
ค่ะ นี่คือจุดที่แบบว่าสำคัญมากๆเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่ความผิดพลาดทางเอกสารธรรมดา แต่มันเหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำลายความไว้วางใจที่มันเปราะบางอยู่แล้ว ลงไปเลยในมุมของวีเวอร์ตอนนั้นนะคะ นี่มันเหมือนเป็นหลักฐานยืนยันเลยว่า ระบบยุติธรรมเนี่ยมีเจตนาไม่ดีกับเขาจริง ๆ
พอถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นวันที่ศาลนัดจริงๆ วีเวอร์ก็ไม่ได้ไปศาล เพราะเข้าใจว่าเป็น ยี่สิบ มีนาคม
ค่ะ ผู้พิพากษาก็เลยออกหมายจับฐานไม่มาศาลไปตามระเบียบ
แล้วแม้ว่าภายหลังทนายความจะพยายามแจ้งเรื่องจดหมายวันที่ผิดพลาดให้ศาลทราบ ผู้พิพากษาก็ไม่ยอมถอนหมายจับ
ไม่ยอมถอนค่ะ ยืนตามหมายจับเดิม ซึ่งตรงนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะ
แล้วหน่วย ยู เอส Marshal Service หรือ ยู เอส เอ็ม เอส ที่มีหน้าที่ต้องไปตามจับก็รับช่วงต่อ แต่ตอนแรกก็ยังลังเลอยู่ใช่ไหมครับ รอดูว่าวีเวอร์จะมาศาลในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมตามจดหมายที่เขาได้รับหรือเปล่า
ค่ะ ยู เอส เอ็ม เอส ก็เหมือนจะรอดูท่าทีก่อน แต่ว่าทางสำนักงานอัยการสหรัฐหรือ ยู เอส เอ โอ กลับไม่รอค่ะ
ไม่รอ
โดยที่ไม่ได้แจ้งให้คณะลูกขุนทราบเลยนะคะว่ามันมีเรื่องจดหมายแจ้งวันที่ผิดพลาดอยู่
โอ้โห นี่คือเหมือนปิดช่องทางที่จะคลี่คลายความเข้าใจผิดไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันเหมือนการผลักให้วีเวอร์กลายเป็นผู้หลบหนีคดีอย่างเต็มตัวในสายตาของทางการไปแล้ว ทั้งๆที่ต้นเหตุมันมาจากความผิดพลาดของทางเจ้าหน้าที่เองแท้
ทีนี้วีเวอร์ก็ยิ่งหวาดระแวงหนักขึ้นไปอีก ขังตัวเองอยู่ในกระท่อม ประกาศว่าจะต่อสู้ถ้ามีคนมาจับกลุ่ม ความพยายามเจรจาให้มอบตัวหลังจากนั้น ก็ล้มเหลวหมด
ค่ะ จนกระทั่ง ยู เอส เอ็ม เอส ต้องเริ่มวางแผนเข้าจับกลุ่ม โดยเริ่มจากการส่งคนเข้าไปสอดแนมก่อน
แล้วการสอดแนมนี้ก็มีปัญหาอีก
มีค่ะ คือมันมีเรื่องของ Threat Source Profile หรือข้อมูลประเมินภัยคุกคามที่ทาง ยู เอส เอ็ม เอส เขาทำขึ้นมาเพื่อประเมินตัว Weaver ปัญหาคือข้อมูลที่รวบรวมมาเนี่ย มันมาจากหลายแหล่งมาก รวมถึงจากคนที่มีอคติกับ Weaver อยู่แล้วด้วย และที่สำคัญคือ พอได้ข้อมูลมาแล้วเนี่ย ไม่มีการปรับปรุงหรืออัปเดตเลย แม้ว่าจะมีข้อมูลใหม่ๆ ที่ขัดแย้งเข้ามาก็ตาม
กลายเป็นว่าประเมินวีเวอร์อันตรายเกินจริงไปมาก
ใช่เลยค่ะ เช่น ไปเชื่อข้อมูลผิดๆ ว่าเขาเป็นหน่วยรบพิเศษ Green Beret หรือว่าวางกับดักระเบิดไว้รอบกระท่อม ซึ่งจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นเลย มันสร้างภาพให้วีเวอร์ดูเป็นศัตรูตัวร้ายที่ต้องจัดการด้วยความรุนแรงสถานเดียว
แล้วยังมีเรื่องเข้าใจผิดอื่น ๆ อีกอย่างเรื่องข่าวลือว่าวีเวอร์ยิงเฮลิคอปเตอร์ของนักข่าว
อ๋อ ใช่ค่ะ เหตุการณ์นั้นนักบินเฮลิคอปเตอร์เองก็ปฏิเสธนะคะ ว่าไม่มีการยิง รายงานของ ยู เอส เอ็ม เอส ในวันนั้นก็ไม่ได้บันทึกว่ามีเสียงปืน แต่ข่าวลือนี้ข้อมูลเท็จๆ พวกนี้มันก็ถูกนำไปใช้อ้างเป็นเหตุผลในการกำหนดกฎการปะทะที่รุนแรงมากๆ ในเวลาต่อมาค่ะ
เหมือนทุกอย่างมันค่อยๆบ่มเพาะรอวันที่จะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นมาจริง
ค่ะ จนกระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม หนึ่งเก้าเก้าสอง
ๆ ครับ เกิดอะไรขึ้นในวันนั้นครับ
วันนั้นมีเจ้าหน้าที่ ยู เอส เอ็ม เอส หก นายค่ะ แต่งชุดพรางตัวพร้อมอาวุธครบมือเลย เข้าไปสอดแนมใกล้ๆกระท่อม เพื่อจะหาจุดซุ่มโจมตีหรือจับกุมวีเวอร์ มีรายงานด้วยนะคะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการขว้างหินใส่กระท่อม เพื่อจะลองดูปฏิกิริยาของสุนัขที่เลี้ยงไว้
และสุนัขที่ชื่อสไตรเกอร์ก็เห่าแล้วก็วิ่งตามเจ้าหน้าที่ไป
ใช่ค่ะ พอหมาเห่าแล้ววิ่งออกไปเนี่ย เควินแฮร์ริสซึ่งเป็นเพื่อนของครอบครัววีเวอร์ที่มาพักอยู่ด้วยตอนนั้น กับแซมมี่วีเวอร์ลูกชายวัย สิบสี่ ปี ก็เลยคว้าปืนแล้วตามหมาออกไป
เขาอ้างว่ากะจะไปล่าสัตว์ เพราะว่าเสบียงที่บ้านใกล้จะหมดแล้ว
ค่ะ ส่วนแรนดี้วีเวอร์ก็ตามออกไปอีกทางหนึ่ง
แล้วก็เกิดการเผชิญหน้ากัน
ค่ะ บริเวณทางแยกรูปตัว Y เจ้าหน้าที่คอแรนดี้ก่อน ทางเจ้าหน้าที่อ้างว่าตะโกนบอกแล้วว่าเป็นเจ้าหน้าที่ แต่แรนดี้ก็หลบเข้าพุ่มไม้ไป จากนั้นสุนัขสไตรเกอร์ก็วิ่งมาถึงกลุ่มเจ้าหน้าที่พอดี ดี ยู เอส เอ็ม โรเดริกก็เลยยิงสุนัขตัวนั้นตายค่ะ
พอยิงหมาตาย แซมมี่เห็นก็คงโกรธมาก
ค่ะ แซมมี่ตะโกนด่าแล้วไปยิงปืนใส่โรเดริก จากนั้นก็เกิดการยิงปะทะกันชุลมุนเลยค่ะ
ดี ยู เอส เอ็ม Cooper ก็ยิงใส่แซมมี่กับแฮร์ริส ทางแฮร์ริสก็ยิงสวนกลับไป ถูก ดี ยู เอส เอ็ม ดีกันเสียชีวิตคาที่เลย
ค่ะ แล้วคูเปอร์ก็ยิงอีกนัด คราวนี้นัดนั้นไปถูกแซมมี่เข้าที่หลัง ขณะที่เขากำลังวิ่งหนี ทำให้แซมมี่เสียชีวิตเป็นรายที่สองในวันนั้น
โห เหตุการณ์ตรงนั้นคงจะวุ่นวายสับสนมากนะครับ คำให้การก็คงขัดแย้งกันหมดว่าใครเริ่มยิงก่อน
ใช่ค่ะ แต่ว่าผลการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ภายหลัง ก็ยืนยันได้ว่าคูเปอร์เป็นคนยิงแซมมี่จริง ๆ การตายของเจ้าหน้าที่ดีแกนแล้วก็เด็กชายแซมมี่ในวันนั้น ก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการปิดล้อมครั้งใหญ่ที่ตามมาค่ะ
ครับ จากเหตุปะทะครั้งแรกนี้ก็นำไปสู่การปิดล้อมเต็มรูปแบบเลย
ใช่ค่ะ พอข่าวการเสียชีวิตของเจ้าหน้าที่รัฐแพร่ออกไปกำลังเสริมก็หลั่งไหลเข้ามาเลยค่ะ ทั้ง เอฟ บี ไอ เอ ที เอฟ ยู เอส เอ็ม เอส ตำรวจรัฐ ตำรวจท้องที่ แม้กระทั่งกองกำลังพิทักษ์ชาติไอดาโฮ รวมๆแล้วหลายร้อยนายเลยค่ะ ล้อมกระท่อมของวีเวอร์ไว้หมด แล้ว เอฟ บี ไอ ก็เข้ามาควบคุมสถานการณ์ทั้งหมดทันทีค่ะ
และจุดที่กลายเป็นประเด็นถกเถียงกันอย่างหนักมาก ๆ เลยก็คือ เรื่องของกฎการปะทะพิเศษ หรือ Special Rules of Engagement อาร์ โอ อี ที่ออกมาในวันรุ่งขึ้น คือวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาใช่ไหมครับ
ค่ะ อาร์ โอ อี ฉบับนี้อันตรายมาก ๆ ค่ะ คือมันอนุญาตให้พลซุ่มยิงเนี่ย สามารถใช้กำลังถึงตายได้ และควรจะใช้กับชายผู้ใหญ่ทุกคนที่ถืออาวุธอยู่นอกกระท่อม
โดยที่ไม่ต้องมีการเตือนก่อน หรือประเมินว่าเขากำลังเป็นภัยคุกคามซึ่งหน้าก่อน
ใช่ค่ะ ไม่ต้องเลย ซึ่งมันขัดต่อหลักการใช้กำลังถึงตายตามรัฐธรรมนูญ และก็นโยบายมาตรฐานของ เอฟ บี ไอ เองอย่างชัดเจนเลยนะคะ ที่ปกติแล้วเนี่ย การจะใช้กำลังถึงตายได้ ต้องมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่า มีภัยคุกคามที่ใกล้จะถึงหรือ imminent จริง ๆ เท่านั้น กฎนี้มันเลยถูกมองว่าไม่ต่างจากคำสั่งยิงทันทีที่เห็นหรือ shoot on sight เลยค่ะ มันสร้างความตระหนกตกใจ แม้กระทั่งในหมู่เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ด้วยกันเองตอนนั้น
แล้วกฎที่มันอันตรายขนาดนี้ ก็นำไปสู่โศกนาฏกรรมอีกครั้งจริง ๆ ในบ่ายวันนั้นเลย
น่าเศร้าที่เป็นอย่างนั้นค่ะ บ่ายวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พลซุ่มยิงของ เอฟ บี ไอ ชื่อลอนโฮริยูชิ ก็ยิงนัดแรกออกไป โดนแรนดี้วีเวอร์เข้าที่แถวๆหลังกับรักแร้ได้รับบาดเจ็บ ตอนนั้นแรนดี้กำลังเดินไปที่กระท่อมเล็กๆ ใกล้ๆ เพื่อจะไปดูร่างของแซมมี่ลูกชายเขานะคะ
แล้วขณะที่แรนดี้ซึ่งบาดเจ็บอยู่กำลังวิ่งหนีกลับเข้ากระท่อมหลัก พร้อมกับซาร่า ลูกสาววัย สิบหก แล้วก็เควินแฮร์ริส โฮริยูชิก็ยิงนัดที่สองตามไปอีก
ทะลุประตูเข้าไป โดนเควินแฮร์ริสที่หน้าอกบาดเจ็บสาหัส แล้วก็กระสุนนัดเดียวกันนั้น ก็ไปสังหารวิกกี้วีเวอร์ภรรยาของแรนดี้ซึ่งยืนอยู่หลังประตูพอดี ตอนนั้นเธอกำลังอุ้มลูกสาวคนเล็กเอลิชิบา วัยแค่ สิบ เดือนอยู่ด้วยอะค่ะ
โอ้ ฟังแล้วหดหู่มากครับ การยิงนัดที่สองเนี่ยเป็นประเด็นปัญหาใหญ่ทางกฎหมายเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เพราะว่าเป้าหมายในตอนนั้นคือแรนดี้กับคนอื่นๆกำลังวิ่งหนีเข้าที่กำบัง ไม่ได้เป็นภัยคุกคามซึ่งหน้าต่อเจ้าหน้าที่แล้ว แล้วก็ไม่มีการเตือนก่อนยิงด้วย ที่สำคัญคือเป็นการยิงทะลุประตูเข้าไป โดยที่ไม่รู้แน่ชัดว่ามีใครอยู่ข้างหลังบ้าง ซึ่งหน่วยงานตรวจสอบภายในของกระทรวงยุติธรรม แล้วก็ทางวุฒิสภาที่มาสอบสวนเรื่องนี้ภายหลัง ต่างก็ลงความเห็นตรงกันนะคะ ว่าการยิงนัดที่สองเนี่ยเป็นการใช้กำลังที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญค่ะ
สถานการณ์ก็ยังคงตึงเครียดต่อไปอีกหลายวัน การเจรจาก็ไม่ค่อยเป็นผล แต่ว่าภายใน เอฟ บี ไอ เองก็เริ่มมีการตั้งคำถามกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว
ใช่ค่ะ เริ่มมีบันทึกภายในออกมาอย่างเช่น มีบันทึกจากรองผู้ช่วยผู้อำนวยการ เอฟ บี ไอ ในตอนนั้น ที่ยอมรับออกมาเองเลยว่า ข้อหาเดิมต่อวีเวอร์มันไร้สาระ แล้วก็มองว่าสถานะทางกฎหมายของวีเวอร์ในตอนนั้นจริงๆ ค่อนข้างแข็งแกร่ง ในที่สุด อาร์ โอ อี ที่มันผิดปกติมากๆกันนั้น ก็ถูกยกเลิกไปในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมค่ะ แล้วก็กลับไปใช้นโยบายมาตรฐานตามปกติ
แล้วสถานการณ์มันคลี่คลายลงได้ยังไงครับ
การคลี่คลายเริ่มเห็นทางมากขึ้น เมื่อมีคนกลางเข้ามาช่วยเจรจาค่ะ คือคุณโบกริตส์ซึ่งเป็นอดีตหน่วยรบพิเศษกรีนเบเร่เหมือนกัน แล้วก็เป็นคนที่ทางวีเวอร์ค่อนข้างจะไว้ใจ
ครับ
สุดท้ายเควินแฮร์ริสที่บาดเจ็บอยู่ก็ยอมมอบตัวออกมาก่อนในวันที่ สามสิบ สิงหาคม แล้วก็ตามด้วยการนำร่างของวิกกี้ออกมาวันต่อมาคือ สามสิบเอ็ด สิงหาคม แรนดีกับลูกสาวที่เหลืออีก สาม คนก็ยอมมอบตัวค่ะ เป็นอันสิ้นสุดการปิดล้อม สิบเอ็ด วันอันนองเลือดนั้นลง
ครับ หลังจากยอมมอบตัวแล้ว การสู้ทางกฎหมายเป็นยังไงต่อครับวีเวอร์กับแฮร์ริสโดนข้อหาอะไรบ้าง
ทั้งแรนดี้วีเวอร์แล้วก็เควินแฮร์ริสถูกตั้งข้อหาหนักหลายกระทงเลยค่ะ รวมถึงข้อหาฆาตกรรมเจ้าหน้าที่รัฐด้วย ซึ่งโทษร้ายแรงมาก
แต่ผลการพิจารณาคดีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม กลับออกมาน่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ น่าสนใจมาก ในการพิจารณาคดีเนี่ยทนายฝ่ายจำเลยเก่งมากค่ะ เขาเน้นไปที่การชี้ให้เห็นถึงความผิดพลาด การกระทำที่ไม่เหมาะสม และการใช้กำลังเกินกว่าเหตุของฝั่งเจ้าหน้าที่รัฐบาลตลอดทั้งกระบวนการ
ผลก็คือเควิน แฮร์ริสพ้นผิดทุกข้อกล่าวหาเลย
ค่ะ ส่วนแรนดี้วีเวอร์ก็พ้นผิดในข้อหาร้ายแรงทั้งหมดเหมือนกัน รวมถึงข้อหาฆาตกรรมเจ้าหน้าที่ด้วย เขาถูกตัดสินว่าผิดแค่ในข้อหาเดิมๆ คือข้อหาไม่ไปศาลตามหมายเรียก ซึ่งก็มาจากจดหมายวันที่ผิดพลาดนั่นแหละค่ะ กับข้อหาผิดเงื่อนไขการประกันตัว
รับโทษจำคุกจริงๆก็ไม่นานมาก
ค่ะ รับโทษจริงๆ ไปไม่ถึง สิบหก เดือนด้วยซ้ำค่ะ
คำตัดสินแบบนี้มันยิ่งตอกย้ำว่าการดำเนินงานของฝั่งรัฐบาลนี้มีปัญหาอย่างรุนแรงเลยนะครับ
แน่นอนค่ะ มันนำไปสู่การตรวจสอบครั้งใหญ่ตามมาเลย ทั้งจากคณะทำงานพิเศษของกระทรวงยุติธรรมเอง ที่เรียกว่า อาร์ อาร์ ที เอฟ แล้วก็มีการไต่สวนโดยคณะอนุกรรมการของวุฒิสภาด้วย ซึ่งทั้งสองหน่วยงานนี้ก็วิจารณ์การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่อง อาร์ โอ อี ที่ออกมาตอนนั้นอย่างหนักเลยค่ะ
แล้วผลกระทบในวงกว้างกว่านั้นล่ะครับ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้าง
มีการปฏิรูปครั้งใหญ่เลยค่ะ อาจจะเรียกได้ว่าเหตุการณ์ที่ Ruby Ridge บวกกับเหตุการณ์ปิดล้อมอีกแห่งที่ Waco รัฐเท็กซัส ที่เกิดขึ้นตามมาในปีถัดไปเนี่ย มันเป็นแรงผลักดันสำคัญเลยนะคะ ที่ทำให้เกิดการทบทวนและกำหนดมาตรฐานนโยบายการใช้กำลังถึงตายของหน่วยงานรัฐบาลกลางทั้งหมดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ให้มันสอดคล้องกับหลักกฎหมายแล้วก็คำตัดสินของศาลสูงสุด คือต้องมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่ามีภัยคุกคามใกล้จะถึงจริง ๆ ถึงจะใช้กำลังถึงตายได้ค่ะ
แล้วทางครอบครัววีเวอร์ล่ะครับ เขาได้รับการเยียวยาอะไรบ้างในทางคดีแพ่ง
ค่ะ ครอบครัววีเวอร์ได้ยื่นฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากรัฐบาลเป็นเงินก้อนใหญ่เลยค่ะ สุดท้ายก็มีการตกลงยอมความกันนอกศาลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า รัฐบาลยอมจ่ายเงินชดเชยให้แรนดี้ หนึ่งแสนดอลลาร์ แล้วก็ให้ลูกสาวที่รอดชีวิต สาม คนคนละ หนึ่ง ล้านดอลลาร์
โดยที่รัฐบาลไม่ได้ยอมรับผิดในทางกฎหมาย
ใช่ค่ะ เป็นการยอมความโดยไม่ได้ยอมรับผิด ส่วนเควิน แฮร์ริสก็ได้รับเงินยอมความไป สามแสนแปดหมื่น ดอลลาร์ในปี สองพัน ค่ะ
และมีความพยายามจะดำเนินคดีอาญากับพลซุ่มยิงโฮริอูชิที่ยิงวิกกี้ด้วยใช่ไหมครับ
มีความพยายามค่ะ อัยการของรัฐไอดาโฮเคยตั้งข้อหาฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา manslaughter กับฮอริอุจิในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด แต่ว่าคดีมันก็ถูกย้ายไปศาลรัฐบาลกลาง แล้วก็ถูกยกฟ้องไปโดยอ้างเรื่องเอกสิทธิ์คุ้มครองการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐ
แต่ก็ยังไม่จบแค่นั้น
ค่ะ มีการอุทธรณ์กันต่อ ศาลอุทธรณ์ภาค เก้า มีคำตัดสินกลับออกมาในปี สองพันหนึ่ง ว่าให้สามารถดำเนินคดีต่อได้ แต่ว่าพอถึงตอนนั้นอัยการเขตคนใหม่ที่เข้ามารับตำแหน่ง ก็ตัดสินใจที่จะไม่ฟ้องคดีต่อแล้วค่ะ โดยให้เหตุผลว่าโอกาสที่จะชนะคดีมีน้อย แล้วก็อยากจะให้เรื่องมันจบลงเพื่อการเยียวยามากกว่า
ครับ เป็นเรื่องที่ซับซ้อนจริง ๆ เหตุการณ์นี้มันทิ้งมรดกอะไรไว้บ้างครับ ทั้งกับครอบครัววีเวอร์เอง แล้วก็กับสังคมอเมริกันโดยรวม
สำหรับครอบครัววีเวอร์ พวกเขาก็ย้ายไปอยู่ที่อื่น เริ่มต้นชีวิตใหม่ ซาร่า ลูกสาวคนหนึ่ง เคยให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อปี สองพันสิบสอง นะคะ ว่าเธอให้อภัยเจ้าหน้าที่แล้ว ส่วนตัวแรนดี้เองก็เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นี่เองค่ะ แต่ผลกระทบที่ใหญ่กว่านั้น แล้วก็ยังคงอยู่จนถึงปัจจุบันก็คือ เหตุการณ์ที่ Ruby Ridge เนี่ย ซึ่งมักจะถูกพูดถึงคู่กับเหตุการณ์ที่เวโกเสมอ มันกลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์สำคัญที่ปลุกระดมความรู้สึกต่อต้านรัฐบาลกลางอย่างรุนแรงขึ้นมาในสังคมอเมริกันส่วนหนึ่งเลยค่ะ
ถูกมองว่าเป็นข้อพิสูจน์ว่ารัฐบาลกลางเป็นภัยคุกคามต่อสิทธิเสรีภาพ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะสิทธิในการครอบครองอาวุธปืน มันถูกใช้เป็นเรื่องเล่าเป็นตำนาน เพื่อกระตุ้นความกลัวว่ารัฐบาลจะมายึดปืน จะมาลิดรอนสิทธิ์ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจสำคัญเลยค่ะ ที่ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าขบวนการติดอาวุธ หรือ Militia Movement ขึ้นมาในอเมริกา
แล้วก็น่าสลดใจที่ความโกรธแค้นจากเหตุการณ์นี้ ถูกอ้างว่าเป็นแรงจูงใจส่วนหนึ่ง ของการก่อเหตุระเบิดครั้งใหญ่ที่โอคลาโฮมาซิตี้ในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบห้า ด้วย
ใช่ค่ะ ผู้ก่อเหตุคือทิโมธีแม็กเวย์กับเทอร์รี่นิโคลส์อ้างถึงทั้ง Ruby Ridge และเวโกว่าเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขากระทำรุนแรงขนาดนั้น แล้วที่น่ากังวลคืออุดมการณ์หรือแนวคิดแบบเนี้ยมันก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะคะ เรายังคงเห็นอิทธิพลของมันอยู่ในกลุ่มที่เรียกตัวเองว่า Patriot Movement ในยุคปัจจุบัน อย่างเช่นกลุ่ม Oath Keepers หรือ Three Percenters ที่เรามักจะเห็นพวกเขาปรากฏตัวพร้อมอาวุธตามงานประท้วงต่างๆ โดยอ้างว่าเป็นการปกป้องเสรีภาพ
ครับ
Ruby Ridge มันก็เลยยังคงเป็นเหมือนบาดแผล แล้วก็เป็นความทรงจำที่ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ ความไว้วางใจระหว่างประชาชนกับภาครัฐในอเมริกามาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
สรุปแล้วนะครับ เหตุการณ์ที่ Ruby Ridge ถือเป็นเรื่องราวโศกนาฏกรรมที่เอ่อเกิดขึ้นจากความผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าจริง ๆ ทั้งการสื่อสารที่ล้มเหลว การประเมินสถานการณ์ที่ผิดพลาด การใช้อำนาจที่อาจจะเกินขอบเขตไป แล้วก็ความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันที่มันสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ จากจุดเริ่มต้นที่เป็นเพียงข้อหาเล็กๆ น้อยๆ เรื่องปืนกับความผิดพลาดเรื่องวันนัดศาลมันบานปลายไปสู่การปิดล้อมการสูญเสียชีวิต แล้วก็ทิ้งรอยร้าวลึกไว้ในสังคมจริง ๆ ค่ะ
ครับ เรื่องนี้มันก็ชวนให้เรากลับมาคิดต่อนะครับว่า เราจะสร้างสมดุลที่ดี ระหว่างอำนาจของรัฐ ในการบังคับใช้กฎหมาย กับสิทธิเสรีภาพของประชาชนแต่ละคนได้อย่างไร ความผิดพลาด ความเข้าใจผิด ความหวาดระแวง มันสามารถนำไปสู่ความรุนแรงที่อาจจะคาดไม่ถึงได้ยังไงบ้างสำหรับวันนี้การพูดคุยเจาะลึกของเราก็คงต้องหมดเวลาลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ